อ่า เดือดแล้วครับเดือดแล้ววันนี้แกง อื้อพุงปลาครับอื้อพุงปลานี่สูตรเอ่อ สูตรแต่มันต้องใส่เครื่องมากกว่าทำแกงพุงปลา คือเราต้องใส่ไคร้ซอยครับ ใส่ไคร้ซอยแล้วก็ใส่หอมซอย แล้วแต่คาดไม่ได้คือต้องใส่เอ่อข้ามเปียกครับ ต้องใส่ข้ามเปียกกันและใส่น้ำที ใส่น้ำทีนะครับ นี่วันนี้พิเศษนิดนึงครับเพราะว่า วันก่อนไปได้ปลาลูกเดมาฮิตนึง สักยี่สิบตัวได้ซึ่งก็ทำกินไปมั่งแล้วก็ เหลือก็ทำแห้งไว้ ทำแห้งไว้วันนี้ก็เลยเอามาใส่ในแกง แกงพุงปลาหรือว่าอื้อพุงปลานะครับ อ่าอันนี้ก็ ชิมเรียบร้อยแล้วน่าจะได้ทีแล้วเดี๋ยวใส่ใส่เทอีกนิดนึงครับ ใส่เทอีกเดียวก็น่าจะรสชาติก็ได้แหละ เนี่ยครับใส่เท เอาเดี๋ยวให้พอเดือดนั่นก็พอแล้วครับ ปลาลูกเดก็สุกแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าอื้อพุงปลานะครับอื้อพุงปลามันจะมากกว่าแกงพุงปลา แกงพุงปลาก็ ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องใส่เอ่อไคร้ซอยไม่ต้องใส่หอมซอย ไม่ต้องใส่เอ่อกระเทียมถึกซอยนะครับ แต่วันนี้เราใส่ มากกว่าแกงพุงปลาเพราะเราใส่ทั้ง น้ำเทใส่ทั้ง ข้ามเปียกใส่ทั้งหอมซอยใส่ทั้ง อ่าหัวเทียมซอยแล้วก็ใส่หัวไคร้ซอย รสชาติมันจะละมุนมากกว่ากันที่เราทำเป็นแกงพุงปลานะครับ เครื่องก็เครื่องแกงธรรมดาครับเครื่องแกงเครื่องที่ทำพุงปลาเครื่องแกงคั่วนี่แหละ นะครับเครื่องเครื่องแกงธรรมดาที่เราทำแกงพุงปลากินกันเนี่ย อ่าเข้าใจว่าน่าจะ ได้รสได้ชาติแล้วนะครับ ได้รสได้ชาติมือนี้ก็ร้อยเหลาให้ดีได้ลูก อ่าต่อดองรักฟักตรงฟักอ่านะครับ ต่อดองหรือไม่ก็ต่อเบาก็ได้ เนี่ยลูกดีครับ โอเคนะครับวันนี้ทำอื้อพุงปลาครับขอบคุณครับ